วนราชการต่างๆ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชุมชนในเขตเทศบาลออกพรรษา เทศกาลบั้งไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส้นเสือวัฒนธรรมมาแต่เก่า เฮาหลานเหลนจังเย็น สองพญานั่นก็คือ เสี่ยวสัญญาหักเกี่ยว เหนียวแน่นแต่โดนมาสัญญา เคยกล่าวจาต่อกันแต่โดนน่านมาเด ว่าตอนสง พร้อมทั้งขนมั่นพร้อมเป็นคำมั่นว่าต่อมา สอง หาร ให้อีกฝ่ายปกครองบ้านเมืองรอ และเมื่อได้อาหารมา ก็ต่างนำไพร่พลทำสงครามกันอย่างดุเดือด หวังเพื่อให้ฝ่ายตรงข้าม มอดหวยมรณาลงให้จนได้ การทำสงครามของทั้งสองนาค
สร้างเรื่องให้หม่นหมอง หนองแสนี่เคยอยู่เย็นโดนมา
สู่ความลี้ลับ ความเชื่อ ความศรัทธา ยาวนานมาจวบจนปัจจุบัน เมื่อครั้งพุทธกาล
เพื่อเป็นการแผ่บุญกุศลให้แก่มวลนาคา และเหล่าสัตว์เดรัจฉาน จึงเป็นแบบนี้สืบมาจวบจนปัจจุบัน และเมื่อครบวันเวลา ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระองค์ทรงเสด็จ
หลวงปู่เทศ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า วัดหินหมากเป้งแห่งนี้ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์